สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการถอดและประกอบตัว Pressure switch ของปั๊มน้ำนะครับ ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะ มีปัญหาเรื่องปั๊มน้ำไม่ทำงานทำงานสะดุดบ้างปัญหาต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มันมาจากเจ้าตัวนี้แหละครับ ง่ายที่สุดเลยก็คือซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนนั่นเอง แต่ว่า บางท่านอาจจะอยาก แกะมันออกมา แล้วก็มา ซ่อมมัน นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อตัวใหม่ ซึ่ง ปัญหาหลักๆที่เคยเจอเนี่ยที่เคย เกิดขึ้นกับตัวเนี้ยด้านในสกปรกนะครับ มีมดมาทำรังอะไรแบบนี้แล้วหน้าคอนแทคมันไม่สะอาดมัน ไม่สัมผัสกัน เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ตัวสวิตช์ทำงานไม่ได้อย่างเต็มที่หรือไม่ทำงานเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าแกะออกมามันเป็นยังไงอ่ะแล้วก็ ต้องขัดหน้าคอนแทคตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรา ดูภายในกันก่อน ตัวนี้จะเป็นฝาครอบ มีน็อตตัวเดียวก็ไขออกมาได้เลย นะครับ โอเค หลังจากที่เราถอดฝาครอบนะครับ เราก็จะเจอภายในเป็นแบบนี้นะครับ บางทีอาจจะเห็นเป็นสายสีดำกับสีแดงนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้คือ มัน เป็นสายสีใดก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นเพียงตัวสวิตช์นะครับ ก็คือเหมือนสะพานไฟนั่นเอง แกะตัว สวิตช์ตัวนี้นี่ครับ ไขตัวน็อตด้านล่าง 1 2 3 4 5 6 ตัว มันจะมี 4 ตัวสั้นแล้วก็ยาว 2 ตัวนะครับ ยาวจะเป็นตัวนี้ ที่มันมีเงี้ยงครับ 2 ตัว นี่คือน็อตยาว น็อตยาวก็จะยึดมาถึงนี่เลยนะครับ เราก็ยังไงเราก็ต้องไขทุกตัวนะครับ ค่อยๆไข
ก็ตรงจุดนี้ต้องระวังดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไขครบทุกตัวแล้วนะครับ ตัวที่เราจับไว้เนี่ยมันจะเหมือนกระเด็นจะแยกร่างออกมาเลยนะครับ ต้องใช้มือจับประคองไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกระเด็นเป็นเศษเล็กเศษน้อยนะครับ ลองสังเกตตรงที่มือผมบีบไว้เห็นไหมครับเนี่ยมันพร้อมจะกระเด็นแล้วครับ ก็ จับไว้ก่อนนะครับ ค่อยๆหยิบออกทีละอย่าง เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างครับตัวบนเนี่ยผมเรียกมันว่าเกือกม้านะครับ ก็มันจะไว้ยึดทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาตั้งแต่บนสุดกับล่างสุดของตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็ เอามันออกทีละชิ้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันบิน โอเคตัวนี้ นะครับ มันจะครอบไว้แบบนี้นะครับ เอาออกไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีตัวเหล็กที่ไว้ครอบสปริงเห็นไหมครับมันเริ่มกระจุยออกมาแล้วครับ ค่อยๆเอาออกไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นตัวสปริงนะครับ สปริงก็จะวางอยู่บนตัวไอ้พลาสติกค้ำสปริงตัวนี้นะครับอย่างนี้นะครับ ก็เอาไปก่อน
ตอนนี้3ชิ้นที่เหลือสุดท้ายเนี่ยมันดันปลิ้นครับมันก็เลยไม่อยู่ในจุดที่ถูกต้องก็เดี๋ยวผมจัดแบบที่ถูกต้องให้ดูเนาะมันจะได้ไม่งงครับ นี่นะครับมันจะเป็นนี้ครับตัวเหล็กแผ่นเล็กๆข้างล่างนะครับตัวล่างที่ผมเขี่ยอยู่เนี่ย เอาใหม่นะครับมันจะต้องเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วก็ไอตัวแผ่นใหญ่เนี่ยมันจะมาครอบไว้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวเหล็กโค้งๆนี่ครับมีรูเนี่ยมี2หูแล้วกันเรียกว่า2หู ไอ้2รูเนี่ยนะครับ2หูเนี่ย ฝั่งหนึ่งนะครับมันจะเกี่ยวเข้าไปกับเงี่ยงของเหล็กแผ่นเล็กแล้วก็อีกฝั่งจะเกี่ยวกับเงี่ยงของเหล็กแผ่นใหญ่นะครับที่ผมชี้นะครับ มันก็จะต้อง อยู่ระหว่าง2ตัวนี้โดยเกี่ยวเข้าไปที่หูมันนะครับมันก็จะเอาฝั่งโค้งขึ้นแบบนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้ครับโดยประมาณนี้ แต่ตอนนี้ผมเอาออกไปก่อนนะ ออกไปงี้แล้วก็ เดี๋ยวค่อยตอนประกอบติดกลับอีกทีหนึ่งผมทำให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับโอเค
หลังจากเมื่อกี้ครับอันนี้ก็จะเป็นชุดล่างที่เราจะต้องถอดออกนะครับชุดนี้เลยนะครับมันก็จะมีภายในประมาณนี้เดี๋ยวตอนประกอบกลับเนี่ยผมมาให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็เอาชุดล่างเนี้ยเดี๋ยวเราเอามันแยกออกมาก่อนนะครับเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกัน คราวนี้นะครับ ชุดที่สำคัญที่สุดเลยชุดที่เกี่ยวกับตัว contact ของเรานะครับ ตัวที่เชื่อมสายไฟนะครับ ตัวนี้แหละจะมีผลต่อการทำงานนะครับ ตรงจุดนี้นะครับหลายๆท่านเปิดมาอาจจะเจอมันไหม้นะครับหรือมีมดมาทำรังหรือมันอาจจะสกปรกนะครับเดี๋ยวผมปรับโฟกัสแป๊บนึงครับโอเคนะครับ ตรงนี้เลยนะครับที่สำคัญนะครับที่มันสัมผัสกันส่วนฝั่งนี้นะครับมันจะเป็นแผ่นทองแดงที่ไม่มีอะไรนะครับใส่ไว้เพื่อให้มันเป็น balance เฉยๆนะครับแต่เราต้องใส่นะ แต่มันไม่ได้มีการเชื่อมต่ออะไร โอเคนะครับคราวนี้ ตรงตัว contact นะครับ
ตัว contact ที่มันสัมผัสกันตรงนี้ครับมันจะมีตัวพลาสติกนะครับตัวแกนตัวนี้ในการ control นะครับว่าจะให้มันปล่อยหรือจะให้มันติดกันนะครับเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูเงี้ยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ปึ๊บ มันก็จะติดนี้นะครับก็มันทำงานจริงๆมันจะตั้งอยู่นะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูอีกมุมนะนี่แบบนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับพอมีการกดลงไปบนพลาสติกเนี่ยกดแบบนี้ครับ กดปึ๊บ นะครับว่า contact มันจะห่าง พอเราปล่อยมือ contact มันก็จะติดกัน ดูนะครับปึ๊บเนี่ย พอผมกดมันห่างปล่อยมันก็จะติดนะครับนี่คือทำงานที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าของใครมันมีฝุ่นสกปรกเยอะๆนะครับ แล้วมันไม่ทำงานอย่างที่ผมว่าเนี่ยนั่นแหละครับ มันจะมีปัญหาทำให้ปั๊มไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ถอดตัวข้างในนี้นะครับ มาทำการขัดให้มันผิวสัมผัสมันอาจจะไหม้อยู่ หรือมันอาจจะมีคราบอะไรอยู่นะครับ เราต้องทำให้มันคลีนที่สุดนะครับ ก็ นะครับเดี๋ยวเราจะไขน็อตออกมานะครับ2ตัวนี้นะครับ เพื่อจะมาคลีนข้างด้านในตรงนี้กัน โอเค นะครับ ก็เป็นเหมือนแผ่นทองแดงแล้วก็มีน็อตยึดนะครับ อย่างนี้ ครับ นี่คือตัวบน ก็นี่คือตัวล่าง ผมปล่อยตัวนี้ก่อนนะ โอเคไหมครับ คือ มันก็คือเหมือนไขว้กัน แล้วก็ให้คอนแทคตัวเนี้ย สัมผัสกับตัวเนี้ย กดจนกันแตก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  เพราะฉะนั้นเราต้องทำความสะอาดตรงนี้ ขัดให้เกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกัน เกลี้ยงแต่ไม่ใช่มันแบนเรียบนะครับ <laughs> อย่าให้มันหายไป ก็ขัด2จุดนี้ นะครับ หลังจากที่ ขัดแล้วนะครับ ให้ดูความเงา โอเค นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งที่จะมาแตะกันก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับ เงาวิ่ง ดำๆนี่คือคราบเดิมนะครับ ที่อยู่รอบๆ เดี๋ยวมันก็จะสัมผัสกันอย่างนี้ แตะกันนี้ นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ข้างล่าง ทาบลงไปอย่างนี้นะครับ เราเอามือกดไว้ก่อนให้มันตรงๆนี้ แล้วก็ไขน็อตใส่ คราวนี้เรา มาดูว่ามันสัมผัสกันไหม นี่ครับ ขั้วนี้กับขั้วล่างมันก็คือสายมาเชื่อมกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราใช้มิเตอร์วัดดูนะครับว่าตรงนี้ถ้าเราปล่อยธรรมชาติเนี้ยมันเชื่อมกันไหมนะครับ นะครับตั้งค่าไปที่ตัวนี้นะครับการเชื่อมต่อของสายไฟนะครับ เวลาเราเอาเข็มจิ้มกันเองก็ต้องดังตีด อย่างนี้นะครับเพื่อจะได้ดูว่าวัดแล้วมันเชื่อมต่อกันไหมนะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ฝั่งหนึ่ง นะครับนี่ธรรมชาติอย่างนี้โอเค แสดงว่าเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับคอนแทคใช้งานได้ปกติแล้วก็ จะประกอบกับ นะ ตัวนี้เรียบร้อยภายในนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาประกอบกัน โอเคครับหลังจากที่เราทำ ชุดด้านล่างนี้ไอชุดนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาประกอบกับนะครับ ดูมีอะไรบ้างนะครับ จะมีตัวนี้นะครับ นี่ ตัวที่มันเป็นเกลียวมีลูกยางข้างในล่างสุดทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ ก็จะมี ตัวตรงกลางตัวนี้นะครับ วิธีประกอบนะครับเราก็เอาตัวนี้ ตัวที่มัน มีแกนแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ อย่างนี้ แกนมันโผล่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นยางมีเหมือนหนามแหลมๆตรงนี้ นะครับเหมือนหนามแหลมๆให้เอาหนามเนี่ยจิ้มเข้าไปตรงรูเล็กๆนะครับ มันจะปิดพอดีเลย แล้วก็เอาตัวนี้ ให้ฝั่งนี้ครับ หันไปทางเดียวกันนะครับ ก็ครอบเข้าไปมันก็จะลงล็อกของมันคราวนี้ตัวเมื่อกี้ครับตัวที่มันมี คอนแทค เราจะเอาตัวก้านนี้จิ้มเข้าไประหว่างเส้นแผ่นทองแดงตัวนี้ครับ สังเกตนะครับมันมีเงี้ยงออกมาอย่างเงี้ยเราต้องจิ้มให้เงี้ยงมันหลบเข้าไปตรงรูนี้ก่อนแล้วค่อยหมุนนะครับเพราะถ้าเรา จิ้มเข้าไปตรงๆตามร่องนี้อย่างเงี้ยตามรูปเนี้ย มันจะชนแผ่นแดงๆนะครับจะจิ้มเลยไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องบิด นี้ปุ๊บ พอมันผ่านแผ่นแดงๆแล้วเราค่อยหมุน หมุนครับหมุน หมุนไปไหนหมุนไปทางที่ นี่ครับสายมันจะออกมาทางนี้ นะครับเราก็ต้องหมุนให้สายมาหาทางนี้ หมุนไปอย่างเงี้ยครับ เอาใหม่นะครับ จิ้มเข้าไป แล้วก็หมุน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  นะครับ เห็นไหมครับ มันเตรียมจะโผล่มาแล้ว พอมันโผล่ขึ้นมาได้ สายก็ลงล็อกแล้ว นะครับ มันจะลงล็อกแบบนี้ นี่เลยครับ นี่คือการใส่ที่ถูกต้อง นะครับ สายมันก็จะลงล็อกอย่างนี้ นี่นะครับ โอเค พอมาถึงจุดนี้นะครับ เราก็ไขน็อตตัวสั้นก่อน นะครับ น็อตตัวยาวจะมี2ตัวที่เป็นตำแหน่งตรงกับเงี้ยง2ฝั่งเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวที่เหลือจะเป็นตัวสั้น 4 ตัวส่วนสั้นนะ ตรงนี้เก็บไว้สำหรับตัวยาว ไขได้เลยครับ
หลังจากนั้นก็มาดูกันนะครับว่าเราต้องประกอบอะไรเข้าไปบ้างนะครับ เราจะถือไว้มุมนี้นะ มุมที่หันขึ้นจะเป็นฝั่งเรียกว่าเป็นฝั่งเหล็กนะครับ ส่วนด้านล่างเป็นฝั่งพลาสติก ก็มาดูว่าเราใช้อะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือจะมีตัวครอบสปริงนะครับ แล้วก็สปริงครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเหล็กเกือกม้า นะครับ แล้วก็ตัวแผ่นแบนเล็กนะครับ แล้วก็แผ่นแบนใหญ่ ครับ แล้วก็ เหล็กโค้งครับ มีหู2หู แล้วก็พลาสติกค้ำสปริง โอเคนะครับ หลังจากนี้นะครับ ตัวไหนที่ยังไม่ใช้เดี๋ยวผมเอาออกไปก่อนนะครับ จะได้ไม่เกะกะนะครับตัวอย่างนี้ยังไม่ใช้นะครับ ไว้ใช้ทีหลังออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัว พลาสติกค้ำสปริงนี่ก็เอาไว้ก่อนนะครับ มาดู3ชิ้นนะครับ 3 ชิ้นนี้ ชิ้นแรกเลยก็คือเหล็กแบนๆเล็กๆนะครับ ให้เอาหันด้านที่มันมีสันขึ้นอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ฝั่งหนึ่งจะมีรูกับฝั่งหนึ่ง เรียบๆนะครับ สังเกตให้หันฝั่งรูไปทางพลาสติกนะครับ ส่วนอีกฝั่งที่เรียบๆหันไปทางเหล็ก ครับ ในฝั่งเหล็กนี้มันจะมีรูให้เราสามารถเสียบไปตัวแบนๆตรงนี้เข้าไปได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเนี่ยถ้าเราเสียบเข้าไปตรงนี้นี่มองเห็นไหมครับ ก็ ให้เอาเสียบเข้าไปให้ลงเข้าไปพอดีเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ชิ้นต่อมานะครับจะเป็นเหล็กโค้งนะครับที่มีรู2ฝั่งครับหรือเรียกว่า2หูแล้วกันนะครับ หูฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็จะจิ้มกับตัวเงี้ยงเล็กๆนะครับ ของเหล็กที่เราใส่ไปรอบแรกนะครับ ดูนะครับเราก็จะเอา ฝั่งหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ โดยให้เหล็กตัวโค้งเนี่ยให้ฝั่งโค้งมันหันขึ้นด้านบนนะครับ แบบในภาพนี้นะครับของฝั่งโค้งมันหันขึ้นปุ๊บนะครับ คราวนี้เราก็หยิบเหล็กยาวนะครับ ตัวยาวเนี่ยที่มันมีเงี้ยงเล็กๆเหมือนกันเนี่ยมาเสียบเข้ากับอีกรูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ค่อยๆนะครับ มันจะใส่ยากนิดนึงครับ เพราะมันค่อนข้างลื่นแล้วก็ค่อนข้างเล็ก เอาใหม่นะครับ ก็ เสียบรูหูฝั่งนี้เข้าไปกับตัวเล็กก่อนครับ คราวนี้เอาเหล็กแบนยาวที่หันด้านสันขึ้นเหมือนกันนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็ลงล็อกครับ พอมันเข้าร่องปุ๊บนี่นะครับ เอานิ้วโป้งประคองไว้นะครับ คราวนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับของเหล็กยาวเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอามาคล้องข้างด้านใต้ของ ตัวแกนเหล็กที่เราทำตอนแรกนะครับ เอาคล้องเข้าไปข้างล่างนะครับ ซึ่งมัน จะไปอยู่ใต้ตัวนั้นพอดี เดี๋ยวเราต้องค่อยๆยกฝั่งที่นิ้วโป้งประคองขึ้นนิดนึงครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนมา ค่อยๆครับ ตรงนี้ค่อยๆ มันจะได้ไม่หลุด พอเลื่อนมาถึงระยะที่มันพ้นตัวขอบเนี่ย มันก็จะหล่นลงไปอยู่ข้างใต้พอดี นะครับ กึ๊บ อย่างนี้นะครับ มันก็ไปอยู่ข้างล่างแล้ว แล้วมันก็จะล็อกไว้ละ แล้วเดี๋ยวพอมันเข้าร่องของมันนะครับ อย่างนี้ครับ เราก็จะใช้นิ้วโป้งที่เราค้ำไว้เนี่ยครับ ทาง นี่ครับ มันจะกดลงไปได้เลยนะครับ เราดูนะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกดให้ดู ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้นะครับ กดลงไปเป็นนี้ เหมือนสปริงเลย ถ้ามาถึงตรงนี้แสดงว่าเราใส่ถูกต้องแล้วนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะใช้ตัวที่เหลือมาประกอบเข้านะครับ จะมีสปริงพลาสติกค้ำสปริง ตัวครอบสปริง แล้วก็เกือกม้านะครับ ตัวที่เราใช้ก็คือจะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวค้ำสปริง ให้เราใส่ด้านแหลมลงไปนะครับ เอาตัวฝั่งกลมๆหงายขึ้นมาอย่างนี้ ดูดีนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้ อันไหนอยู่หัวอยู่ท้ายก็ได้นะครับ ระหว่างตัวขอบมันนะครับ ได้เหมือนกันครับ โอเค ก็วางลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ หลังจากนี้ก็ตามด้วยสปริงนะครับ นี่ครับ วางลงไปแบบนี้ ครับ แล้วก็ตัวครอบสปริงนะครับ ตัวครอบสปริง จะหันไปทางไหนนะครับ ให้ลอง ดูนะครับ ส่วนที่เว้าเนี่ย จะชี้มาทางนิ้วโป้งเรานะครับ ครับ ตัวส่วนนี้เป็นส่วนเรียบนะครับฝั่งนี้เป็นส่วนเว้า ให้หันฝั่งเว้าเนี่ยมาทางนิ้วโป้งที่เราค้ำไว้อยู่ตอนนี้ที่เรากดตรงนั้นไว้ นะครับ หันแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ลงไปอย่างนี้เลย นะครับ ตรงนี้มันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ไขน็อต คราวนี้นะครับ เราก็วางให้มันดีๆ แล้วก็เอาตัว นี่ครับเกือกม้าแต่เราพลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นนะครับแหงนมันขึ้นมาอย่างนี้ ครับ แล้วก็ จะหันไปทางไหนเวลาครอบนะครับ ให้สังเกตที่ตัวหัวน็อตนี่นะครับ ฝั่งนี้ครับไป ให้เราหันมาทางนี้ให้หมดทุกอย่างเลยครับ หันมาทางนิ้วโป้งเราเนี่ยหันแบบนี้นะครับ ก็ใส่ครอบลงไปตามในตัวอย่างเลย โอเคนะครับ พอ เราจัดวางได้เห็น ตัวน็อต ตัวรูที่เราจะขันน็อตตัวยาวใส่ทะลุขึ้นมาเนี่ยครับเอาให้มันตรงล็อกนะขยับดีๆนะครับ ดูนะครับพอเราขยับให้ตรงล็อกปุ๊บ เราก็หยิบน็อตตัวยาวออกมานะครับ จิ้มมาจากด้านล่างนะครับ ให้แทงขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ใช้ตัวน็อตเนี่ยขันยึดกับตัวเกือกม้าให้มันทะลุขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้ค่อยๆค่อยๆใช้เกือกม้าเนี่ยประคองตัวข้างล่างไว้นะครับเราจะปล่อยนิ้วโป้งขึ้นมาจับที่เกือกม้าแทนนะครับดูนะครับ อย่างนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็มาจับตรงเกือกม้า ประคองไว้นะครับอย่างนี้ โดยที่จะเน้นกดไปตรงที่รูน็อตนะครับเพราะเราจะได้ไขน็อตเข้ามาได้ อย่างนี้ แล้วก็ไขควงนะครับ ไขเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวพอมันตรงรูมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับมันก็จะช่วยยึดให้มันติดกันมันก็ไม่หลุดละ นะครับไขเข้าไป นี่ครับมันโผล่มาแล้วครับ โอเคพอ มันขึ้นมาสุดนะครับเอาให้ตึงมือนะครับอย่าไปขันแน่นมากเกินไป นะครับอย่างนี้นะครับ คราวนี้นะครับแล้วก็หมุนไปดูอีกด้านหนึ่งมันก็ไม่หลุดแล้วครับเพราะว่ามันได้ตัวยึดละสบายละ แล้วก็มาจัดฝั่งเนี้ยให้รูมันตรงกันแล้วก็จะได้ไขน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับ พอเราไขน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ไขให้ตึงมือก็พอนะครับอย่าแรงเกินไป เช็คอีกฝั่งหนึ่งให้เรียบร้อยดูที่ว่ามันตึงทั้งคู่หรือยังนะครับ ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับในการขันน็อตทั้งสองฝั่งคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ทุกอย่างลงล็อกหรือแล้วหรือยังนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งนะครับว่าตัว contact เนี่ยมันอยู่ใน สถานการณ์ที่ปกติหรือเปล่านะครับลองดูนะครับถ้าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย contact มันจะต้องแยกออกจากกันแบบนี้นะครับซึ่ง ธรรมชาติเลยเนี่ยตัวกระเดื่องตัวเนี้ยตัวสวิตช์เนี่ยมันจะกดไว้อย่างนี้นะครับเป็นธรรมชาติเลยทำให้ contact ด้านล่างมันยังไม่สัมผัสกันแต่เมื่อใดนะครับ ถ้าเรายกสวิตช์ขึ้นนะครับ contact มันก็จะติดกันนะครับมันก็จะสัมผัสเข้าหากันเดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับ นี่ครับยกขึ้นปุ๊บเนี้ย ตัว contact ข้างล่างมันจะเข้ามาติดกันแล้ว เราดูใหม่นะครับตอนนี้ผมปล่อยมันก็ห่างนะครับ ผมก็จะยกขึ้นครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ผมเสียบมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับกล้องมันบัง ยกขึ้นครับปุ๊บเห็นไหมครับ contact ข้างล่างมันเด้งขึ้นมาหากันละ ปุ๊บพอปล่อยมันก็จะห่างกันนะครับปุ๊บนี่ถ้าอย่างเงี้ยถูกต้องนะครับ ของท่านไหนถ้ายกแล้วปล่อยแล้วมันค้างนะครับมันไม่ตอบสนองแบบนี้นะครับแสดงว่าตัว ข้างในเนี่ยไอตัวเหล็กโค้งๆเนี่ยมันงอไม่ถูกต้องนะครับต้องดัดมันนะครับดัดให้มันออกมาเป็นอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ปล่อยแล้วต้องห่างครับยกขึ้นแล้วต้องติดกันคอนแทคต้องสัมผัสกันไม่งั้นพอประกอบใส่ปั๊มเข้าไปมันก็จะทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ เมื่อทุกอย่างโอเคแล้วนะครับ เราก็จะมาปิดฝานะครับ แล้วก็จะได้ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ก็เล็งดีๆครับ ว่ารูน็อตอยู่ตรงนี้ พอเล็งตรงแล้วก็ครอบฝาลงไปแล้วก็ไขน็อตได้เลยนะครับ ไขเข้าไปเลยนะครับ โอเค เราก็จะเอาไปใส่กับในตัวปั๊มของเรานะครับ ตัวนี้มันมีลูกยางด้านในอยู่แล้ว ไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวนะครับ เราสามารถหมุนเข้าไปอย่างนี้ได้เลยครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนจนสุดจนตึงมือคราวนี้ มาดูฝั่งสายไฟบ้างนะครับ ก็สายไฟนะครับสองฝั่งเนี้ย มันจะ ต่อเข้ากับตัวไอ้กล่องที่ใส่ capacitor นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราตัดออกมาจากตรงไหนแล้วก็ใส่กลับเข้าไปตรงนั้นแหละครับ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับ ไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ